สวัสดีผู้ทรงคุณวุฒิผมนายวีรพลคงวิชา จะมานำเสนอบทความวิจัยเรื่องการจัดการกลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชนที่ยั่งยืน กรณีศึกษากลุ่มสมุนไพรสตรีศรีมาลัย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากปัจจุบันการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนนะครับ นับว่าเป็นบทบาทที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับ เพราะเป็นการพัฒนาระบบการจัดการชุมชน เพื่อสร้างขีดความสามารถของคนในชุมชนอย่างเป็นระบบนะครับ ทำให้ชุมชนเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ วิสาหกิจชุมชนเป็นรากฐานกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อชุมชนด้านการส่งเสริมการรวมตัว ของคนในชุมชนในการประกอบธุรกิจระดับชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความมั่นคงสามารถพึ่งพาตนเองได้ การจัดการให้ตรงตามความต้องการของคนในชุมชน การสร้างรากฐานของเศรษฐกิจพอเพียงและสังคมให้เข้มแข็งเพื่อที่จะให้ระบบเศรษฐกิจและสังคมส่วนอื่นๆ ได้ต่อยอดบนฐานที่เข้มแข็งเป็นระบบเศรษฐกิจ ชุมชนที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาสำหรับการแข่งขันในอนาคต ดังนั้นวิสาหกิจชุมชนเป็นการร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจกันของคนในชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งโดยยึดยึดหลักความพอเพียงและพึ่งพาตนเอง วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง ศึกษาการจัดการกลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชนที่ยั่งยืนที่นำพาไปสู่ความสำเร็จของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรี ศรีมาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง เพื่อศึกษาการตลาดและอุปสรรคในการดำเนินงานธุรกิจวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพสตรี ศรีมาลัย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิธีการดำเนินวิจัย การวิจัยครั้งนี้ได้เลือกการ ศึกษาในแนวทางการศึกษาเชิงคุณภาพ ได้ใช้วิธีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลดังนี้ หนึ่ง การศึกษาข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวข้องในได้แก่ เอกสารทางวิชาการ หนังสือวิทยานิพนธ์ งานวิจัยต่างๆ รวมทั้งข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น พื้นฐานข้อมูล สอง การศึกษาโดยสัมภาษณ์แบบเจาะลึก ได้แก่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งด้วยทุนทางสังคมในชุมชน โดยสร้างคำถามหลักๆไว้เป็นแนวคำถามสำหรับสัมภาษณ์ เพื่อค้นหาทุนของชุมชน แนวทางการนำทุนของชุมชนมาใช้ในการพัฒนาชุมชนสู่ ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน กลุ่มเป้าหมายและผู้ให้ข้อมูลสำคัญ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายในการวิจัยครั้งนี้คือ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของชุมชน หมู่ที่บ้านโคกวัด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง ผู้ที่ให้ข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งทำการ คัดเลือกผู้ที่ให้ข้อมูลไว้ดังนี้ หนึ่ง เป็นประธานกลุ่ม สอง เป็นรองประธานกลุ่ม สาม เป็นกรรมการกลุ่ม และ สี่ เป็นสมาชิกกลุ่ม หก ท่าน
รวมผู้ให้ข้อมูลจำนวนทั้งหมด สิบ ท่านนะครับ จากการศึกษาพบว่ากลุ่มสมุนไพรสตรีศรีมาลัยนะครับ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระ
นครศรีอยุธยา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และอบรมวิธีการทำ
สมุนไพรจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นำมาประยุกต์เข้ากับภูมิปัญญากับหมอพื้นบ้านที่ตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจนถึงรุ่นปู่ได้ทำการทดลองและแจกทดลองใช้ปรากฏว่าใช้ได้ดีจึงตั้ง
เป็นกลุ่มสมุนไพรสตรีศรีมาลัย และได้รางวัลโอท็อปห้าดาว ปีพุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกลุ่มก็เติบโตด้วยประสบความสำเร็จมากมายด้วยวิธีการดังนี้
มีการทำงานเป็นทีม
มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่สำคัญของการทำงานเป็นทีมมีสี่ด้าน
ด้านที่หนึ่งได้แก่ผู้นำ ผู้นำมีคุณลักษณะ
ที่ดีและมีความเป็นผู้นำเข้ากับสมาชิกและเพื่อนพ้องร่วมงานได้ดี มีความเป็นกันเอง มีน้ำ
ใจ มีความเสียสละและยึดหลักมนุษยสัมพันธ์ ด้านที่สอง
คือสมาชิก สมาชิกมีความเต็มใจในการทำงาน มีทักษะในการทำงาน
มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรับผิดชอบใน
การทำงาน ด้านที่สี่ได้แก่งาน ทีมจะต้องจัดสรรงานให้ลงตัว คือกำหนดเป้าหมายของงานให้ชัดเจน กำหนดวัน กำหนดเวลาการปฏิบัติงาน และกำหนดงานแล้วเสร็จวันใด วันเวลาใดแน่นอน ด้านที่สี่คือระบบ ผู้นำมีการจัดการระบบที่ดี